สวัสดีครับร้านนิคมครับ วันนี้เรามาดู ปั๊มโซล่าเซลล์ ปั๊ม submerse นะครับ ขนาด 1,100 วัตต์นะครับ นะครับ เป็นทั้งหมด4แผงนะครับ เป็นแผง mono นะครับ4แผง ขณะนี้เวลาก็ประมาณ นะครับ4แผงนะครับ อันนี้ใช้กับแทงน้ำนะครับ ตอนนี้กำลังก่อสร้างแทงน้ำนะครับ น้ำที่ได้ครับก็ประมาณนี้นะครับ เต็มท่อนะครับ เต็มเปี้ยนะครับ แรงมากครับปั๊มตัวนี้ นะครับ อันนี้ปลูกกล้วยนะครับ เป็นสวนกล้วยนะครับ091ครับ016 3419นะครับร้านนิคมอิเล็กทรอนิกส์นะครับ หน้าโรงเรียนบ้านรงอำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์นะครับ ครับ น้ำที่ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสีแดงเต็มท่อครับ โอ้น้ำออกเยอะครับผมใจจริงๆครับน้ำสุดยอดเลย นะครับ สนใจติดต่อนะครับต้นแรงนะครับ ต่อไปก็หน้าแรงนะครับ อยากได้น้ำนะครับแบบนี้นะครับ ร้านนิคมอิเล็กทรอนิกส์ครับ 0910163419 นะครับ ยอดนะครับสุดยอดพลังน้ำนะครับ